อ่า ขนมเบื้อง อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนี่พามาดูขนมเบื้องครับ ชิ้นละบาทเนาะ
ใช่จ้ะชิ้นละบาท
ขายกี่วันแล้วนี่
ขายประมาณสองเดือนสองเดือนได้สอง
อ๋อ ทำไมมันชิ้นเล็กเถอะไม่ไม่เอาชิ้นใหญ่เนาะ
ก็ชิ้นชิ้นเล็กน่าจะขายง่ายกว่า
อ๋อ นี่ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะอยู่
ขอบคุณนะคะ
หน้าอำเภอ
อย่าลืมแวะมานะคะ
ข้างสวนสุข <laughs> อยู่ที่ไหนนี่
แม่ค้าเหรอคะ
อ่า
แม่ค้าอยู่เป็นคนอำเภอเนี่ยนะคะอำเภอกระสัง
อยู่แต่นี่ นะ เออ ขายกี่โมงนี่
ก็ประมาณแปดโมงแปดโมงช่วงบ่ายๆก็กลับแล้ว
แปดโมง ช่วงบ่าย
ประมาณบ่ายสองบ่ายสามประมาณ
ๆอ๋อ เพิ่งเห็นมานี่นะ
เพิ่งเห็นจริงๆนะ
<laughs>
ขี่รถผ่านทุกวันเพิ่งเห็นนะ
อ๋อ เออ น่าจะ เอ๊ะแต่ก่อนไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลย ไปขายตรงไหนมา
เพิ่งมาเริ่มขาย
เพิ่งมาเริ่มขาย
ใช่ใช่
อ๋อ
ขายได้ประมาณสองเดือน
สองเดือน จะเดินเร่ขายตามงานไหม
ไม่ไม่
อ๋อไม่มีเลย
ไม่ อยู่แค่ตรงนี้ค่ะ
อยู่เกตรีเลย
ใช่ค่ะ อยู่ช่วงเช้าแล้วก็บ่ายๆก็กลับ
ขายถึงห้าโมงหกโมงเลย
ไม่ค่ะแค่บ่ายประมาณบ่ายสามบ่ายสาม
อ๋อ แต่ก่อนตรงนี้ไม่เห็นมีใครมาขายนะแต่ก่อน แต่ก่อนมันเงียบ วันนี้ก็เริ่มมีคนมาขายเยอะ อ่าเดี๋ยว
ขอบคุณนะคะ
ครับผมเอาเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ